สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณสยามค่ะ ทักทายคุณสยามกันสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณสยามค่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่จังหวัดขอนแก่น ดินแดนโลกล้านปี มีไดโนเสาร์และไหมมัดหมี่ดีที่สุดในโลก ค่ะ เขาก็คือคุณสยามนะคะ คุณสยามเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อค่ะ อยู่ในวงสยามโมไทรันนัสนะคะ เมื่อ 130 ล้านปี คุณสยามนี่นะคะ เคยเดินเล่นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ใครๆก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ได้นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ ในห้วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานั้น เราได้ขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่นไปสู่ความเป็นสากลนะคะ ทั้งเรื่องของผ้าไหมมัดหมี่นะคะ สภาหัตถกรรมโลกได้ประกาศรับรองให้จังหวัดขอนแก่นเป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ นั่นก็เป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเรากำลังขับเคลื่อนให้พื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่านะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบกระดูกและฟอสซิลไดโนเสาร์ถึง 5 สายพันธุ์นะคะ ต้องบอกว่ามากที่สุดเลยนะคะสำหรับจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานที่เคยพบกระดูกและฟอสซิลไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์มาเดินเล่นป้วนเปี้ยน ทั้งพันธุ์กินพืชและพันธุ์กินเนื้ออยู่ที่ภูเวียงและเวียงเก่าถึง 5 สายพันธุ์ และเคยแปลกใจไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมพบไดโนเสาร์เฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเท่านั้น ดิฉันเคยถามนักธรณีวิทยานะคะ เอ๊ะ ทำไมไดโนเสาร์ไม่ไปโผล่ที่จังหวัดสตูล หรือว่าจังหวัดทางฝั่งอันดามันภาคใต้บ้างนะคะ ก็ได้รับคำตอบว่าเมื่อ 130 ล้านปีที่ผ่านมานะคะ เราพบว่าพื้นที่ของอีสานเนี่ยเป็นดินแดนที่ราบสูงนะคะ จะไม่เคยพบไดโนเสาร์ในพื้นที่ที่เป็นน้ำทะเลนะคะ เนื่องจากบริเวณอื่นๆของประเทศไทยนั้นเป็นทะเลทั้งหมด ดังนั้นจึงพบร่องรอยกระดูกและฟอสซิลไดโนเสาร์เฉพาะพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูงก็คือพื้นที่ภาคอีสานเท่านั้นนะคะ นี่เป็นความโชคดีจริงๆ และขณะนี้เรากำลังขับเคลื่อนมา step หนึ่งแล้วนะคะ จังหวัดขอนแก่นประกาศให้พื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่านั้นเป็น Geopark หรืออุทยานธรณี ระดับจังหวัดเรากำลังขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือการประกาศให้จังหวัดขอนแก่นพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่าเป็น Geopark ระดับประเทศซึ่งเร็วๆนี้เราอาจจะได้รับฟังข่าวดีนะคะเราก็ลุ้นๆอยู่นะคะอีกไม่นานเกินรอนะคะว่าเราจะได้รับการประกาศจากกระทรวงทรัพยากรธรณีและสิ่งแวดล้อมให้เป็น Geopark ระดับประเทศถ้าเราได้ระดับประเทศและทีนี้ติดลมเลยนะคะเราจะก้าวเข้าสู่การเป็น Geopark ระดับโลกนะคะต้องส่งในนามของประเทศไทยค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลสำคัญมากนะคะวันนี้ใครๆก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นเท่านั้นนะคะโดยเฉพาะคนในชุมชนพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่าเนี่ยสำคัญมากเลยทุกท่านสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ Geopark ได้เป็นอย่างดีนะคะที่สำคัญก็คือว่าท่านจะต้องทำความเข้าใจเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมศิลปะ ของอัตลักษณ์ในพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่าตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะแล้วก็ฝึกในการที่จะเล่าเรื่องยากๆอธิบายยังไงให้สื่อสารแล้วเนี่ยเข้าใจง่ายตรงนี้เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกได้นอกจากจะใช้เพื่อประชาสัมพันธ์ชุมชนประชาสัมพันธ์องค์กรของตัวเองแล้วยังเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของตัวเราอีกด้วยนะคะตรงนี้อยากจะแนะนำเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะว่าการประชาสัมพันธ์บอกแล้วว่าประชาบวกสัมพันธ์หมายถึงว่าการสัมพันธ์กับหมู่ชนประชาชนดังนั้นเราจะประชาสัมพันธ์อะไรล่ะเริ่มต้นจากเราต้องรู้จักตัวตนของเราก่อนนะคะว่าตัวตนของเราเป็นใครชุมชนของเรามีลักษณะอย่างไรนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ Geopark นั้นมีเรื่องเล่ามากมายนะคะเมื่อ130 ล้านปีที่แล้วเรามีไดโนเสาร์ถึง5สายพันธุ์พันธุ์กิน พืชแล้วก็พันธุ์กินเนื้อนะคะและที่สำคัญปัจจุบันนี้นะคะทั้งภูเวียงและเวียงเก่านะคะได้ นำอัตลักษณ์มาทำผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือผ้าธรณินนะคะ ทางกลุ่มทอผ้าภูตกานะคะกว่าจะได้สีอย่างนี้ออกมาเนี่ยนะคะมีเรื่องเล่านะคะมีนักธรณีวิทยาที่เข้าไปขุดพบแร่ยูเรเนียมนะคะตอนแรกยังไม่พบไดโนเสาร์นะคะแล้วก็พบว่าเอ๊ะทำไมดินเนี่ยมาเปื้อนขากางเกงกลับมาบ้านซักไม่ออกนะคะทีนี้ก็เลยมาคิดได้ว่า ถ้าเราเอาดินตรงนี้ ไปลองให้ชาวบ้านเนี่ยลองไปย้อมได้ย้อมฝ้ายที่เอามาปั่นนะคะแล้วก็เอามาทอเนี่ยนะคะออกมาเป็นสีออกครีมอมส้มๆนะคะแล้วพอตอนหลังเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานนักก็ขุดพบกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์นะคะชาวบ้านจึงได้เรียกผ้าที่ทอจากดินไดโนเสาร์130 ล้านปีคิดดูแล้วกันนะคะว่าผ้าธรณินนะคะเป็นอัตลักษณ์ของ อำเภอเวียงเก่ากลุ่มทอผ้าภูตกานะคะ กว่าเขาจะได้ดินมานะคะ จะต้องนำดินมาบดเสร็จแล้วจะต้องนำฝ้ายเนี่ยไปย้อมก่อนที่จะเอามาทอมือทุกอย่างเนี่ย เป็นการทอมือทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ลายที่เห็นเนี่ยเป็นลายขิดไดโนเสาร์นะคะซิลินทอนเน่ซึ่งเป็นพันธุ์กินพืชนะคะ นี่ก็เป็นอัตลักษณ์ที่น่าสนใจภูเวียงก็ไม่น้อยหน้านะคะ ดูสิคะ แพ็กเกจจิ้งสวยงามมากนะคะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าภูเวียงค่ะ นำสีธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ที่เป็นต้นไม้โบราณนะคะ สันนิษฐานว่าเมื่อหลายร้อยปีก็จะเป็นถิ่นที่อยู่ของไดโนเสาร์เอามาย้อมนะคะทำผ้า อันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ และมีแพ็กเกจจิ้งสวยมากเลยค่ะ แล้วราคาย่อมเยาวมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงดูสิคะเนี่ยถ้าได้สัมผัสเนื้อจะรู้เลยว่ามันนุ่มมากเลยนะคะ เนี่ยเอาคาดผมก็ได้พันคอก็ได้เท่มากเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นสีธรรมชาติ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราต้องรู้จักและเราต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี ใครๆก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ได้ คิดดูแล้วกันวันหนึ่งเราได้เป็น Geopark ระดับประเทศระดับโลกแล้วเนี่ยมีคนมาดูงานในชุมชนบ้านเรา เราสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างเข้าใจง่ายเนี่ยนะคะ มันเป็นเสน่ห์ของชุมชนนั้นๆนะคะ และในท้ายที่สุดนะคะ การที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ดี เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วย ซึ่งตรงนี้ชุมชนก็ได้ประโยชน์ ทุกคนได้ประโยชน์หมดเลย ที่สำคัญจังหวัดขอนแก่นก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ท่านจะเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดีของจังหวัดขอนแก่นบ้านเราด้วยค่ะ